ท่าแรกนะคะ กางแขนขึ้นมาเหมือนในวิดีโอเลยนะคะ จากนั้นทำท่าเหมือนเรากำลังจะบินนะคะ ในช่วงแคบๆ ตีปีกไปเลยค่ะ ท่าที่สองนะคะ เริ่มต้นจากเอามือชิดติดกันนะคะ ท่อนแขนติดกัน แล้วก็กางออกแบบนี้ หุบเข้าแบบนี้ค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ให้ท่อนแขนกับมือติดกันตลอดเวลานะคะ จากนั้นยกขึ้นลงในช่วงแคบๆค่ะ ท่าต่อไปนะคะ จะใช้ขวดน้ำหรือมือเปล่าก็ได้นะคะ ถ้าเริ่มต้นนะคะ นอนหงายชันเข่าแล้วกางแขนออก เก้าสิบ องศานะคะ ทำมุมกับลำตัวนะคะ จากนั้นค่อยๆดันขวดน้ำขึ้นไปจนแขนเนี่ยขนานกัน แล้วดึงกลับลงมา จินตนาการว่าเรากำลังทำมุมรูปสามเหลี่ยมนะคะ ลงหายใจเข้าขึ้นดันไปหายใจออก ท่าต่อไปนะคะ กางแขนทำมุม เก้าสิบ องศากับลำตัว ถ้าผู้เริ่มต้นก็อย่าเพิ่งถือขวดน้ำก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ ศอกงอเล็กน้อยแล้วหุบแขนเข้าหากันจนขนานกัน จากนั้นค่อยๆลดแขนลงช้าๆ จนเกือบวางถึงพื้น แต่ไม่ต้องวางนะคะ เบรกเอาไว้นิดนึงจะได้ให้กล้ามเนื้อเนี่ยทำงานมากกว่าเดิม แล้วก็ดึงกลับมานะคะ ทำช้าๆ ตอนวางลงหายใจเข้าดึงกลับมาหายใจออกค่ะ ท่านี้นะคะให้ใช้เก้าอี้มารองที่หลังส่วนบนนะคะ จากนั้นให้ออกแรงนะคะ squeeze เกร็งกล้ามเนื้อสะโพกของเราเนี่ยจน หลังตรงนะคะ จะได้ไม่ปวดหลังนะคะ จากนั้นเหยียดแขนออก ค่อยๆยืดแขนไปทั้งด้านหลัง จนขวดน้ำเนี่ยเลยศีรษะไปเล็กน้อยนะคะ จังหวะที่ดึงกลับเนี่ยออกแรงที่หน้าอก แล้วดึงกลับช้าๆหายใจออกตอนลดแขนไปที่พื้นหายใจเข้า ดึงกลับมาหายใจออกโฟกัสที่กล้ามเนื้อหน้าอกด้านหน้านะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนเกร็งก้นเอาไว้ตลอดเวลานะคะ ท่านี้ได้ก้นด้วยนะคะ squeeze เอาไว้ค่ะ อย่าให้ก้นหย่อนลงนะคะ ลำตัวต้องตรงขนานกันนะคะ อาออกแรงที่หัวไหล่และก็หน้าอกเพื่อดึงแขนกลับมาค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ร้าวหน้าอกกันไหมคะทุกคน